เกมออนไลน์ระดับตำนาน ที่เดินหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวไปไม่ถึงข้างหน้าสักที กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราแบบถูกลิขสิทธิ์ เกมเกมนี้มีชื่อว่า Ragnarok Online สวัสดีครับ พบกับเล่นเกม Podcast และนี่คือ The Feature เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกม และ e-sport ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวเบื้องหลังความเป็นมา รวมไปถึงเก็บตกสีสันสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับสำหรับในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวของเกมออนไลน์ระดับตำนาน ที่เดินหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวไปไม่ถึงข้างหน้าสักที เกมเกมนี้มีชื่อว่า Ragnarok Online ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด คอเกมก็ได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งครับ เมื่อเกมออนไลน์ชื่อดังระดับตำนาน กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราแบบถูกลิขสิทธิ์ที่มาในธีมแบบเน้นความคลาสสิกล้วนๆ ชวนให้ย้อนนึกถึงสมัยเกมออนไลน์ร้านเกมบูมๆเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ความสนใจจากกลุ่มผู้เล่นเก่า และชื่นชอบเกม Ragnarok เป็นชีวิตจิตใจ ก็ยังให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ ในวันแรกที่เปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าไปเล่นกันอย่างถล่มทลาย ชนิดเซิร์ฟเวอร์แตกเลยทีเดียว ใครที่เน็ตไม่ดีคอมไม่แรง หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เตรียมตัวเจอคำว่าถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์กันได้เลย มองจากตรงนี้อนาคตของ Ragnarok ยังคงสดใสเหมือนเช่นเคย แต่ความจริงอันน่าเศร้าครับ คือเกมนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการเปิดตัวแล้วมีกระแสบูมเข้าไป มีคนเล่นเต็ม Training Ground เลยครับ เป็นภาพที่เราคุ้นหูคุ้นตากันอย่างดี คุกแตกในช่วงแรกๆ map เต็มเซิร์ฟค้าง เมื่อเปิดไปเป็นเวลานานๆ ก็จะเหลือแค่ผู้เล่นเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ แล้วก็วน loop ครับ เปิดเซิร์ฟใหม่ เหตุผลอะไรครับที่ทำให้เกมนี้ไปไม่สุดเสียที และที่สำคัญไม่เคยจะมั่นคงเอาเสียเลย วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ วันแรกครับที่บริษัท Gravity เปิดตัวให้บริการ Ragnarok Online เวอร์ชันคลาสสิกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเปิดกี่ครั้ง กระแสตอบรับก็ยังดีอย่างล้นหลามเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นคอเกมแร็กรุ่นเก่า หรือว่ารุ่นใหม่ต่างเข้ามาแย่งพื้นที่จับจองกันเก็บเลเวลกันอย่างท่วมท้น Ragnarok ครับคือเกมออนไลน์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เนื้อเรื่องจะพัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆ เฉกเช่นเดียวกับตัวละครของคุณครับ เพราะฉะนั้นจึงหนีไม่พ้นในเรื่องของมาก่อนเก่งก่อน และอีกหนึ่งประโยคที่ไม่หยิบยกมาพูดไม่ได้เลย แม้กระทั่งผู้ดำเนินรายการ อย่างรายการคุยกันล่างพรรายการ Official ของ Ragnarok Online Thailand ยังหลุดปากพูดมาเองเลยครับ ว่าเกมนี้ เป็นแบบ pay to win คือถ้าไม่ยอมจ่ายเงินซื้อไอเทมในเกม ก็ยากครับที่คุณจะพังงาดเป็นเบอร์ต้นๆในเซิร์ฟเวอร์ ที่กล่าวไปเป็นความจริงอันน่าเจ็บปวดครับ เพราะปัจจุบันผู้ให้บริการเกม Ragnarok Online ไม่สามารถเก็บค่าบริการแบบ Airtime ได้แบบสมัยก่อน ผู้ผลิตครับจึงจำเป็นต้องหาช่องทางอื่นในการหารายได้ โดยเปลี่ยนระบบเป็นการเติมเงินในเกม เพื่อซื้อไอเทมอำนวยความสะดวกให้กับคุณครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะทำให้คุณเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นฆ่า monster ได้ง่ายขึ้น และมีโอกาส drop ของดีๆได้มากขึ้น และยังทำให้ตัวละครของคุณโดดเด่น มีสีสัน เดินไปไหน อุ้ยนี่ของ cash นี่นา เพราะไอเทมที่เติมเงินซื้อ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าของ cash นั้นมีสีสันที่โดดเด่น มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างออกไป อีกทั้งประสิทธิภาพของมันยังต่างกับสิ่งที่หาได้ในเกมแบบคนละชั้น แม้การเติมเงินจะเป็นหนทางไปสู่ความเก่งกาจได้มากที่สุด แต่ผู้เล่นหลายคนครับก็เต็มใจยอมที่จะจ่าย ไม่ใช่ว่าพวกเขาต้องการให้เขาเนี่ยเก่งมากกว่าใครเท่านั้นครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว เขานั้นต้องการถอนทุนคืนให้ไวที่สุด เมื่อตัวละครของคุณครับเลเวล เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า คุณจะสามารถต่อสู้กับ monster ระดับสูงได้ก่อนใคร หรือ monster ระดับบอส ซึ่งถ้า monster เหล่านั้น drop ไอเทมออกมาให้คุณก่อนในช่วงแรก ๆ แล้ว จะมีคนต้องการไอเทมพวกนี้อย่างแน่นอน และไอเทมเหล่านี้มันมีราคาแพงโดยศัพท์ในวงการแร็กเรียกกลุ่มผู้เล่นเหล่านี้ว่าสุลต่านครับ สุลต่านเนี่ยคือคนที่ยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อไอเทมในเกมในระดับแสนบาทครับ เพื่อซื้อความสุขในเกม ยกตัวอย่างอย่างเช่นเดอะทอยครับธันวาบุญสูงเนิน นักร้องขวัญใจวัยรุ่นที่เคยออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ ว่าตัวเขาเคยซื้อไอเทมในเกม หนึ่ง ชิ้น มีมูลค่ามากกว่า สี่แสน บาทครับไอเทมหรือว่าค่าเงินในเกม Ragnarok หรือเรียกสั้นๆว่าเงินเซนี นั้นสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้นะครับ เรียกได้ว่าลงขายไม่นาน ก็มีคนมาติดต่อขอซื้อออกกันอย่างไวเลยทีเดียว ในในวันเปิดเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกที่ผ่านมาครับ เงินจำนวน หนึ่ง ล้านเซนีภายในเกม มีมูลค่ามากถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียว ต้องยอมรับกันตามตรงครับ ว่าเมื่อเกมมีเงินจริงเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง และคอยยั่วใจในบั้นปลายทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่ครับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในที่สุด พยายามแข่งกันรวย แข่งกันเก่ง เพราะในช่วงเปิดเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนี่ยไอเทมต่างๆในเกมจะมีความต้องการสูง และขายได้ราคาดีเนื่องจากมีความต้องการเยอะครับทำให้ผู้เล่นแข่งกันรวย แข่งกันเก่ง แข่งกันเก็บเวล จนสุดท้ายกลายเป็นการ toxic ที่เกิดขึ้นมาในเซิร์ฟเวอร์ครับ และบรรยากาศการเล่นก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เพราะตอนนี้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องลองผิดลองถูกกันแล้วครับ ทุกคนรู้สถานที่ว่าตรงฟาร์มที่ไหนทำอย่างไรตัวละครของตัวเองถึงจะเก่งมากขึ้น และสามารถทำเงินในเกม และเงินในชีวิตจริงได้ อีกหนึ่งปัญหาที่ไม่พูดไม่ได้เลยครับ และเป็นปัญหาที่สะสมเรื้อรังในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรามาอย่างยาวนาน นั่นคือการแจม monster ครับ คิดง่ายๆครับ monster ตรงนั้นจุดเกิดเนี่ยมีมอนเกิดอยู่ ห้าหก ตัว คุณไปยืนเก็บเลเวลตรงนั้น แล้วอยู่ดีครับก็มีผู้เล่นเนี่ยมาทับที่ของคุณ และเก็บเลเวลแย่งคุณเก็บไปพร้อมๆกัน ซึ่งการแจม monster ครับถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ผิดกฎ และสามารถบันทึกวิดีโอไว้พร้อมแนบหลักฐาน แจ้งไปทางทีมงานผู้พัฒนาได้ แต่หลายคนก็เลือกที่จะมองข้ามครับ และทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นความเคยชิน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับ ผู้เล่น Ragnarok เนี่ยทั่วประเทศไทย ผมกล้าพูดได้เลยรวมทั้งตัวผมด้วย ไม่เคยมีผู้เล่นคนไหน ไม่เคยโดนแจมครับ เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว จนมองว่าการไปแจ้งความเนี่ยหรือการไปบอกเล่ากับ จี เอ็ม ว่าเฮ้ยเราโดนแจมนะ กว่าจะนั่งบันทึกวิดีโอ กว่าจะส่งเรื่อง ticket เข้าไปเนี่ยมันเสียเวลา และบางครั้งเนี่ยมันก็ล่าช้าเกินไป จนทำให้ผู้เล่นรู้สึกเบื่อหน่าย และทำให้ตัวเองชินกับเหตุการณ์นี้ไปในที่สุด ซึ่งมันช่างแตกต่างกับเซิร์ฟเวอร์ ไอ อาร์ โอ ครับหรือว่าเซิร์ฟอินเตอร์ซึ่งถ้าคนไทยอย่างเราเนี่ยจะมุดไปเล่นเนี่ยคุณต้องใช้ วี พี เอ็น เท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถใช้เน็ตไทยเนี่ยข้ามไปเล่นได้ ซึ่งเซิร์ฟ ไอ อาร์ โอ ครับมีวิธีการลงโทษผู้เล่นที่แจม monster ของคนอื่นอย่างรวดเร็วครับเรียกได้ว่าส่ง ticket ไปเมื่อไหร่ ตัวละครที่กำลังแจมแจมเราอยู่เนี่ยเผลอๆกำลังตี monster แย่งกับเราอยู่เนี่ยโดนแบนต่อหน้าต่อตาเลยนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้การแบนเนี่ยไวและช้าแตกต่างกันเนี่ยส่วนหนึ่งน่าจะมาจากปัญหาผู้เล่นครับในเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยอาจมีผู้เล่นเยอะกว่าอยู่มากครับ นับจากที่มีการลงทะเบียนบนหน้าเว็บไซต์มีมากถึง เจ็ดแสน คน ซึ่งแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์ครับ ที่เอาจริงๆแล้วมีผู้เล่นออนไลน์เพียงแค่หลักพันเท่านั้น ดังนั้นครับการไล่แบนคนแจมเนี่ยจึงเป็นเรื่องยากมากๆ ที่จะทำให้ทันใจผู้เสียหาย จุดนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ครับ และทำให้ผู้เล่นชาวไทยหลายคนไม่หัวร้อน ไม่หงุดหงิด ไม่โมโห ออกแนวปงๆ เรียกว่าเป็นการปรับตัวตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คงจะไม่ผิดนัก ดังนั้นครับ การแจม การ loot หรือแม้กระทั่งใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆ เพื่อให้ได้ไอเทมชิ้นนั้นมา ถือเป็นสิ่งที่ผู้เล่นหลายคนครับ ยังพอมีวิธีป้องกันตัวเองได้ เหลือเพียงการ toxic อย่างเดียวที่ยังส่งผลต่อผู้เล่นส่วนใหญ่ ผู้เล่นที่ไม่ได้อยากทำเพื่อเงิน ไม่ได้อยากแข่งกับใคร พานอยากจะเลิกเล่น สิ่งสิ่งนั้นที่เป็นปัญหาหลักที่สุดก็คือบอทนั่นเองครับ โปรแกรมช่วยเล่นที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ toxic ที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของเกม Ragnarok ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน Ragnarok คือเกมที่เน้นการเก็บเลเวลอย่างอิสระครับ ผู้เล่นสามารถตี monster ตัวไหนก็ได้ แล้วแต่ใจ แล้วแต่ขั้นตอน แต่ทุกขั้นตอนครับล้วนต้องผ่านการเล่นมือ ซึ่งการตี monster ต่างๆครับ จะทำให้เราได้ไอเทมในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเลเวลหรือไอเทมของหายากรวมไปถึงการ์ดต่างๆ จนกระทั่งครับวันหนึ่งมีบอทเข้ามาป่วนโลก ความสนุกของ Ragnarok ครับก็ถดถอยหายลงไป และนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์เก่าๆ ต้องปิดตัวลงไป บอทคือการตั้งโปรแกรม เอ ไอ ครับ ให้ทำตามในสิ่งที่เราเซตค่าเอาไว้ ซึ่งตัวบอทเองครับสามารถเก็บไอเทม เลือกตี monster เลือกเฉพาะไอเทมที่อยากจะเก็บได้ ฟังดูเผินๆ ก็เหมือนไม่ได้มีอะไรร้ายแรงใช่ไหมครับ แต่บอทนี่แหละครับ คนคนเดียวสามารถคุมบอทได้มากกว่า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ตัว หรือแม้กระทั่งถ้าคอมคุณแรงจริงๆ คุณเปิดได้เป็น ยี่สิบ เป็นร้อยหน้าต่างเลยครับ และที่สำคัญครับ เจ้าบอทเนี่ยมันสามารถเก็บเลเวลได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง เดือน รวมไปถึง หนึ่ง ปี ถ้ามันไม่ถูกแบนซะก่อน เรียกได้ว่าไม่มีวันเหน็ดไม่มีวันเหนื่อยกันเลยทีเดียวครับ ดังนั้นครับการใช้บอทในเกม ถือเป็นวิธีการที่ toxic ที่สุดเลยครับ และเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นเอาอย่างมากๆ ผู้เล่นคนปกติครับ คุณต้องกินข้าว นอนหลับ พักผ่อนกันเป็นเวลาครับ แต่ผู้เล่นที่ใช้บอทไม่จำเป็นครับ คุณปล่อยคอมพิวเตอร์ไว้อย่างนั้นแหละครับ เปิดเอาไว้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดือนหนึ่งบอท ยี่สิบสามสิบ ตัวเนี่ยก็เป็นแขนขาของคุณครับ ออกไปทำงาน ออกไปเก็บไอเทม ออกไปเก็บเลเวล แถมยังสามารถหาเงินให้คุณได้ทั้งวัน ทำให้คุณเนี่ยสามารถมีเงินหลักล้าน เพื่อไปขายเป็นเงินนอกได้ครับขณะที่ผู้เล่นโดยทั่วไปครับ ได้แต่มองตาปิบๆครับ จนในที่สุดเกิดปัญหาตีไม่ทันบอทครับ เพราะในเวลาไม่นานเนี่ยหลังจากเกมเปิดไปเนี่ยบอทจะครอง map นั้นกันทั้ง map เลยครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป ยังไงก็ตีไม่ทันบอทแน่นอน และในที่สุดครับคนเล่นปกติ คนเล่นมืออย่างเราๆเนี่ยแหละครับ เกิดอาการท้อครับ และวันหนึ่งก็เลิกเล่นไปเองจนในที่สุดครับ ก็จะเหลือแต่ผู้เล่นที่สามารถแจ้งเกิดได้ ผู้เล่นที่เปิดบอทรวมไปถึงคนที่สามารถหาเงินในเกมได้เท่านั้น ซึ่งกลุ่ม elite เหล่านี้มีจำนวนไม่มากนัก หรือก็เป็นผู้เล่นที่เน้นเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นเอง เราปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะครับ ว่าบอททำให้ความสนุกของเกมลดลงไปอย่างน่าใจหายประการแรกเลยครับ คือเรื่องระบบของเกมครับ ก่อนหน้านี้ครับ นายอาร์ม อินฟลูเอนเซอร์สาย ไอ ที และมีความรู้ทางโปรแกรมเมอร์ เคยออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องบอทในเกม Ragnarok ครับ และเจ้าตัวก็ได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีทางแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในที่สุดครับ ถ้าหากคุณเพิ่มระบบ Anti-Cheat เข้าไปในตัวเกม มันก็จะสามารถป้องกันได้แค่ในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นภาระของเซิร์ฟเวอร์ครับ เพราะมันจะไปดึงการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ทำให้เซิร์ฟเวอร์หน่วง ไม่ไหลลื่นหนำซ้ำครับ ผู้ผลิตบอทสามารถหาวิธีเจาะระบบป้องกันของตัวเกมได้อีก และสุดท้ายบอทก็กลับมาเกลื่อนเซิร์ฟเหมือนเดิม ตอนนี้มันเหมือนกับเกมเศรษฐศาสตร์ สาเหตุที่ยังมีบอทก็เพราะว่าคนทำบอทนั้นเหนื่อยน้อยกว่าคนป้องกันบอท ดังนั้นควรทำยังไงก็ได้ ให้คนทำบอทเหนื่อยน้อยกว่าคนป้องกันบอท ซึ่งตอนนี้กราวิตี้เหนื่อยกว่าคนทำบอทแน่นอน มันก็เลยไม่คุ้มที่พวกเขาจะเอาเวลาไปไล่จับไล่แบนบอทวิธีการก็คือต้องทำให้สถานะของ Gravity กับคนทำบอทกลับกันให้ได้ เช่นการลงพื้นที่ตรวจสอบบ่อยๆ มีการแบนอย่างต่อเนื่อง บอทไปได้ สาม วัน ก็โดนแบนอีกแล้ว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ สุดท้ายคนทำบอทก็จะเหนื่อยหน่าย และทำน้อยลงกันไปเอง อีกวิธีหนึ่งคือการไล่แบนที่มาของเงินจากบอทใครซื้อเงินหรือของที่ได้จากการบอทก็จะผ่านโดนแบนไปด้วย ทำให้ผู้เล่นรู้ว่า Gravity เอาจริงแล้วนะ พวกเขาก็จะกลัวไม่ซื้อเงินจากบอทกันเอง พอเงินจากบอทขายไม่ได้ แรงจูงใจในการทำบอทก็จะน้อยลง ของแบบนี้ต้องแก้กันทั้งโครงสร้าง ไม่ใช่รอแต่โปรแกรม Anti-Cheat หรือโปรแกรมป้องกันบอทอย่างเดียว ผมว่าไม่ทัน นายอาร์มกล่าวเอาไว้ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเวลานี้เลย สรุปครับว่าการทำบอทช่างง่ายดายเสียเหลือเกิน เมื่อคุณโดนแบน คุณก็สมัคร ไอ ดี ใหม่ กลับมาเปิดบอทวน loop อยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือต้องแก้ทั้งโครงสร้าง ทั้งการที่มีทีมงานไล่จับบอทแต่ละ map อย่างจริงจัง รวมไปถึงการสมัคร ไอ ดี ที่ยากขึ้นกว่าปัจจุบันครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยบางครั้งการที่คุณสมัคร ไอ ดี ใหม่ คุณใช้เมลมั่วๆ ใช้เลขบัตรประชาชนมั่วๆ คุณก็สามารถสมัครเองได้แล้ว ซึ่งความง่ายนี้เองนี่แหละครับที่ทำให้บอทยังคงอาละวาดมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะในเซิร์ฟเวอร์ Class สาม รวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกที่เพิ่งเปิดใหม่ เน้นกาชาไม่เน้นคอนเทนต์ ผู้เล่น Ragnarok แทบทุกคนในยุคปัจจุบันครับ ไม่ได้ใสซื่อบริสุทธิ์เหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปแล้ว ทุกคนรู้วิธีทำให้ตัวละครเก็บเลเวลได้ไวขึ้น มีไอเทมดีๆ มีไอเทมแพงๆใช้ติดตัว เพราะพวกเขารู้ครับว่าในช่วงบั้นปลาย พวกเขาสามารถถอนทุนคืนได้นั่นเอง สิ่งที่ทีมงานครับทำได้ผลมาตลอด นั่นคือการออกไข่สุ่มครับ มันก็เปรียบเสมือนการที่คุณจ่ายเงินไป เพื่อเป็นการสุ่มกาชาปอง คุณอาจจะได้ไอเทมในราคาหลักหมื่น หรือว่าคุณอาจจะได้ไอเทมในราคาหลักสิบบาทเท่านั้น หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าเกลือ อย่างที่บอกครับเกม Ragnarok เป็นเกมออนไลน์ระดับตำนานครับ กลุ่มผู้เล่นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็กลายมาเป็นกลุ่มผู้เล่นที่เป็นวัยทำงานในปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้นพวกเขามีกำลังที่จะจ่ายเงินเพื่อสุ่มกาชาปองกันอย่างแน่นอน ดังนั้นครับไข่สุ่มจึงเป็นไอเทมที่สามารถทำเงินให้กับค่ายเกมได้อย่างมหาศาลเลยครับ และผู้สร้างก็รู้ดีเลยครับว่าพวกเขาจะต้องออกโปรเติมเงินมาใหม่ๆ มาอย่างสม่ำเสมอครับ และที่สำคัญต้องไม่ลืมไข่สุ่มครับ มีของมาให้ลุ้นกันตลอดทุกสัปดาห์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ กาชาเปรียบเสมือนหวยรัฐบาลนั่นแหละครับ มีโอกาสถูกน้อยมากๆ โอกาสที่จะได้ของดีๆหลักหมื่นเนี่ยมีน้อยนิดครับ คุณก็คงต้องหมดเงินไปกับมันไม่น้อย บางคนลงทุนไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนครับ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยกลับมาก็มีครับเพราะทางเกมไม่มีการบอกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการบอก rate อย่างชัดเจนครับ ว่าไอเทมชิ้นนี้มีโอกาสเปิดได้กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้เล่นก็ได้แต่คาดเดากันครับว่ามัน drop ยากระดับไหนกันเชียว แต่ก็อย่างที่กล่าวไว้ครับ ว่าหลายคนสบายๆครับ มีปัญญาจ่าย มีปัญญาซื้อ ซึ่งผู้เล่นเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน เพราะตัวเกมก็ไม่ได้บังคับให้คุณเติมเงินแต่อย่างใด ทุกคนล้วนเต็มใจเติมเงินไปด้วยความสมัครใจของตัวคุณเองทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งครับที่หลายคนสงสัย คือการพัฒนาคอนเทนต์ของ Ragnarok ประเทศไทยกลับทำได้ล่าช้าเสียเหลือเกิน ปัญหาของผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ Class สามครับที่เปิดให้บริการเมื่อปี สองพันยี่สิบ คือเมื่อตัวละครของพวกเขาเนี่ยไปถึงทางตันแล้วครับ เก่งแล้วมีไอเทมดีๆแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อครับ ทั้งที่ Ragnarok ฉบับลิขสิทธิ์ของประเทศเกาหลี มีการพัฒนาไปไกลมากแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่ประเทศไทยยังอยู่ใน patch Class สาม และยังทำกิจกรรมเดิมๆกันอยู่ในทุกๆวัน แต่ทางเกาหลีใต้ครับ ตอนนี้ไปยัน patch Class สี่แล้วครับ เรียกได้ว่าใหม่ถอดด้าม ทั้งเลเวลตัวละคร skill อาชีพ monster หรือ dungeon ใหม่ๆ ขณะที่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆครับ อย่าง เจ อาร์ โอ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็ยังมีการทำไอเทมใหม่ๆมีกิจกรรมใหม่ๆที่รองรับผู้เล่นที่ไปถึงจุดสูงสุดแล้วทำให้มีคอนเทนต์หลากหลายมากขึ้นซึ่งจุดนี้ครับทำให้ผู้เล่นไทยบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าตอนนี้เกิดอาการตันเข้าเกมไปไม่รู้จะทำอะไรเดินไปเดินมานอกจากรอเวลาเล่น Guild War เท่านั้นกลุ่มผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ Class สามในไทยที่กำลังรอการอัปเดต patch ใหม่ๆครับพวกเขากลับไม่ได้สิ่งที่ต้องการเมื่อทาง Gravity ตัดสินใจเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกขึ้นมาแทนและสุดท้ายพวกเขาก็เน้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่มากกว่าจนทำให้คนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Class สามครับที่กำลังรอคอยคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดอาการรู้สึกเบื่อจนเทขายไอเทมทิ้งในเกมเป็นเงินจริงเพื่อเอาเงินนี่แหละครับไปลงทุนและไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกที่กำลังเปิดใหม่สิ่งเหล่านี้แหละครับคือ loop เดิมๆคือวังวนที่ไม่มีวันรู้จบไม่ใช่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแร็กเถื่อนแร็กแท้มันคือเกมที่เน้นธุรกิจไปแล้วผู้เล่นหลายคนรู้วิธีหาเงินและพยายามไปสู่จุดสูงที่สุดให้โดยเร็วครับและลุกออกจากวงให้ไวที่สุดเมื่อเซิร์ฟเวอร์หมดความนิยมและตายไปก็จะมีอีกเซิร์ฟเวอร์ใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนและผู้เล่นทั้งหมดครับก็ยกโขยงไปกอบโกยกันที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่วนไปวนมากันอยู่อย่างนี้แหละครับไม่มีวันสิ้นสุดแต่สิ่งหนึ่งที่เบาใจแน่นอนสำหรับคอแร็กนาร็อกชาวไทยคือเกมเกมนี้ครับไม่มีวันตายจากสังคมไทยอย่างแน่นอนเพราะไม่ว่าจะเปิดกี่ครั้งก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเหมือนเช่นเคยการเติมเงินของผู้เล่นก็เติมเงินกันเป็นอย่างดีครับไม่ว่าเกมจะเปิดใหม่กี่ครั้งยอดเติมก็สูงกระหน่ำได้รับความนิยมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเหตุผลที่ทำให้ Ragnarok ไทยไม่เคยก้าวไปข้างหน้าออกเดินหนึ่งก้าวก้าวถอยหลังสองก้าวเพราะเหล่านี้ครับคือวิธีการตรึงผู้เล่นเก่าๆไว้กับเกมได้อย่างไม่รู้จบซึ่งก็โทษใครไม่ได้นะครับเพราะตราบใดที่ยังมีผู้เล่นที่พร้อมจ่ายเซิร์ฟเวอร์ก็ยังมีหนทางหาผลประโยชน์กับกลุ่มผู้เล่นเหล่านี้ต่อไปในขณะที่กลุ่มคนที่อยากเล่นเกมนี้ให้สนุกเล่นเกมหลังเลิกงานแก้เซ็งแก้เครียดก็จะโดนทิ้งเอาไว้ข้างหลังครับและสุดท้ายปัญหาของการบอทคอนเทนต์น้อยและปัญหา toxic ต่างๆที่เกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำให้ผู้คนเหล่านี้วางมือไปในที่สุดและปลายทางครับก็จะเหลือแต่ผู้เล่นหน้าเดิมๆวนเวียนกันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์และเมื่อคนน้อยลงครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสนุกมันก็ลดน้อยลงเช่นกันและวิธีที่ง่ายที่สุดเลยครับนั่นก็คือการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เรียกได้ว่าทุกคนกลับมาออกสตาร์ทกันใหม่วิ่งแข่งกันใหม่อีกครั้งแบบเดิมๆไม่มีวันจบสิ้นเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเช่นนี้เองครับและนี่คือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ใน The Feature สำหรับตอนหน้าครับเราจะพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ไหนเรื่องราวใดที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามเล่นเกม Podcast ของเรานะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ